สำหรับรูปนี้คลิปนี้นะคะจะอธิบายการที่ ดูยอดนะคะ เมื่อท่านล็อกอินเข้าไปในเว็บไซต์เช็คองค์กรของท่านคือ www.unileverlifecyberoffice.com นะคะ เมื่อท่านล็อกอินเข้าไปด้วย user password ให้ดูหน้าตรงนี้ค่ะ มันจะอยู่ด้านขวาของจอนะคะ เป็นตรงสีน้ำเงินน้ำเงินทุกคนจะมีเหมือนกัน ให้ดูว่าครั้งนี้นะคะ เราจะปิดยอดเนี่ย เราต้องดูว่าเรามี 6 สายงานที่มี 100 คะแนนแล้วหรือยัง ในภาพนี้จะทำให้เห็นว่าแถวแรกนะคะ Active BP ที่มี 50 คะแนนนั้นมี 1 คน Active BP ที่มี 100 คะแนนนั้นมี 14 คน ความหมายก็คือว่าท่านมีสายงานที่ Active นั้นทั้งหมด 15 สายนะคะ พอท่านจะดูว่าท่านรักษาระดับ 6 สายงานที่มี 100 BP ครบแล้วหรือยังนะคะ BV PV ครบแล้วหรือยัง ก็แปลว่าครบหรือยังคะ ครบแล้วนะคะ เพราะตรงนี้ 14 ก็คือเกิน 6 ไปแล้ว ส่วนบรรทัดที่ 3 4 5 จะบอกว่าในองค์กรของท่านเนี่ยมีกี่สาขาและแต่ละสาขาเนี่ยรักษาตำแหน่งอะไร เพราะฉะนั้นในนี้ก็จะเห็นว่า SBP 2 สายงาน มี TBP 1 สายงาน และมี EBP 1 สายงาน ความหมายก็คือทั้งหมดนี้ท่านมี ผู้นำนะคะที่รักษาระดับทั้งหมดกี่สายงานคะ ทั้งหมดก็คือ2บวก1บวก3เป็น 6 สายงาน โดยที่แต่ละสายงานนี่รักษาตำแหน่งต่างๆกันไปนะคะ นี่ก็เป็นวิธีการดูว่าเราปิด 6 สายงานที่มี 100 PV หรือยังนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ